เพื่อนๆเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ ว่ามนุษย์ยุคแรกเลี้ยงหมาไว้เป็นเพื่อนข้างกาย และเลี้ยงแมวไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ เป็นประโยคสุดกวนในสารคดีเรื่อง Cunk on Earth ที่อาจจะฟังดูขำๆแต่เหล่าทาสแมวก็มีความจริงอยู่ไม่น้อยนะคะ
จริงค่ะ เพราะหลายๆคนเนี่ยเลี้ยงแมวแบบรักเขาข้างเดียว เนื่องจากแมวเนี่ยไม่ค่อยแสดงความรักตอบเท่าไหร่
มนุษย์เรานี่หลงรักแมวแล้วก็เป็นทาสแมวกันเยอะมากๆเลยนะครับถ้าย้อนไปถึงอดีตเนี่ยแมวเคยเป็นเทพเจ้าด้วยนะ
และเท่าที่อีฟเคยอ่านเจอนะคะ แมวก็เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
นินเคยอ่านเจอเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆด้วยนะคะ อย่างเช่นมีแมวบางตัวเนี่ยเป็นถึงนายกเทศมนตรี หรือบางตัวเนี่ยทำงานจนมีเงินเดือน หรือบางตัวก็เคยเลือกฮ่องเต้คนใหม่มาแล้วด้วย
หูยฟังดูแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะคะ น่าจะต้องมีหลายเรื่องนะคะที่เกี่ยวกับแมวทั้งเพื่อนๆและพวกเราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ทาสแมวทั้งหลายนะครับห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดเลยครับเพราะตอนนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูประวัติศาสตร์ของแมวกันครับว่าแมวเนี่ยมีที่มามาจากไหนทำไมถึงกลายมาเป็นเพื่อนของเราหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับติดตามได้ใน Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้ครับ Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้เรื่องราวที่น่าสนใจรอบตัวเทคโนโลยีพลังงานและนวัตกรรม
ก่อนจะเริ่มรายการอย่างจริงจังนะคะ ขอต้อนรับน้องใหม่สุดน่ารักพี่นินินค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ นินินนะคะ สวัสดีทุกคนเลย นินติดตามรายการนี้มาตลอดเลยนะ แบบให้ความรู้แบบที่มีสาระเยอะมากๆ ต้องติดตามเลยนะคะทุกคน Think ตามค่ะ
ดีใจมากๆเลยนะที่นินินเหมือนเป็นแฟนคลับรายการเรานะครับผมเพราะว่ารายการเราเนี่ยมีสาระมากๆเลยนะแปลว่านินินเนี่ยชอบเรื่องราวที่มีสาระแล้วก็สนุกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่สิ โดยเฉพาะนะที่เรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงหรือพวกน้องแมวอย่างเงี้ยนินชอบมาก
โหยพูดถึงเรื่องสัตว์พลาดไม่ได้เลยเพราะอีฟกับพี่ภพทาสแมวอันดับหนึ่งเลยอะค่ะพี่นินก่อนออกจากบ้านต้องแวะจกพุงน้อง
ใช
<laughs> ทุกเช้าเลย
่ ใช่อีฟเลี้ยงกี่ตัว
สองตัวค่ะ
เรา 11ตัว
ฟาร์มแมวหรือเปล่า
เอออีกนิดนึง
โอ้โห นี่อย่างนี้ไม่ประสบปัญหาพบเจอแบบน้องแมวตัวนี้อินดี้ตัวนี้แบบน่ารักอย่างนี้หรอ เพราะนินนะเคยเจอแบบบางทีอยากเล่นกับน้องใช่ไหม แต่บางน้องก็จะแบบอินดี้ทำหูทวนลมไม่สนใจก็มี
เจอแมวเราแต่ละตัวจะมีแบบนิสัยไม่เหมือนกันเออก็ต้องแบบต้องเล่นกับเขาแบบว่าให้ถูกนิสัยเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเราก็คงโดนยันห้าแถว
แต่ว่าเดเวอร์ต่อให้น้องเขาจะไป mood ไหนเราก็ตามใจเสมอโอ้ยเรารักอ่ะเรารัก
ใช่เพราะเราคือทาสแมว
ใช
มากค่ะ
เออ
่
เอ๊ะว่าแต่พี่ภพคะพี่ภพพอจะรู้ไหมคะว่าแมวเนี่ยเขาเกิดขึ้นบนโลกตั้งแต่เมื่อไหร่
น่าจะประมาณสัก55ล้านปีที่แล้วนู่นแหละครับผมสมัยดึกดำบรรพ์เลยครับแล้วแมวเนี่ยก็มีวิวัฒนาการตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันแบบนี้แหละครับ
ถ้านินจำไม่ผิดเนี่ย แต่ก่อนแมวเขายังไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ใช่ไหมพบ
ใช่แล้วครับผมคือตอนแรกนะครับเขาว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมธรรมดาๆเนี่ยแหละครับผมเป็นเหมือนญาติห่างๆของเสือเลยนะครับแต่เมื่อประมาณ12,000ปีที่แล้วนะครับผมแมวถึงเข้ามาอยู่ใกล้กับมนุษย์เพราะมนุษย์ในยุคนั้นนะครับเป็นสังคมเกษตรกรรมเนาะพอเพาะปลูกเสร็จนะครับก็จะเก็บเมล็ดข้าวกับธัญพืชไว้ในยุ้งฉางเนาะแต่เก็บยังไงก็เก็บไม่มิดเพราะว่าหนูเนี่ยชอบเข้าไปกินไปแทะเล็มเมล็ดพันธุ์ต่างๆให้เสียหายนะครับในตอนนั้นเนี่ยมนุษย์เรียกได้ว่ากุมขมับกันเลยทีเดียวครับว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีนะให้แก้ปัญหาตรงนี้ได้ อยู่ๆก็ไปเหลือบเห็นแมวครับที่ชอบวิ่งไล่จับหนูเขาก็เลยเอาแมวตรงเนี้ยครับมาจัดการปัญหาตรงนี้เลยเรียกได้ว่าเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเลยครับ
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะพี่ภพน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแล้วตอนไหนกันคะที่คนเริ่มเป็นทาสแมวอย่างจริงจัง
น่าจะประมาณสัก 3,000 ปีก่อนคริสตศักราชเลยละครับผมในยุคของอียิปต์โบราณนั่นแหละครับอีฟเพราะความปราดเปรียวรวมถึงทักษะการจับหนูนะครับทำให้ชาวอียิปต์ยกย่องบูชาแมวมากๆถึงกับมีการสร้างเทวีบัสเตสเลยนะครับที่ตัวเป็นคนแต่หัวเป็นแมวครับผมให้มาเป็นเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความรักครับให้ชาวอียิปต์ได้เคารพสักการะกันเลยทีเดียวครับผมแถมเขานะยังเชื่อกันว่าถ้าใครไปฆ่าหรือไปทำร้ายแมวเนี่ยจะเจอสิ่งไม่ดีหรือว่าโชคร้ายนะครับเรียกได้ว่าในสมัยนั้นน่ะแมวได้รับการดูแลดีมากๆครับ
ถ้ารักแมวมากขนาดเนี้ยแล้วชาวอียิปต์เขาเจอเรื่องปวดตับกันบ้างไหมนะอีฟ
แบบที่พี่นินเคยเห็นตามบ้านไหมคะว่าน้องแมวชอบไฟกันเองซึ่งคิดว่าทาสแมวทุกคนต้องเจอ
จริงค่ะ ถ้าเป็นเรื่องในสมัยโบราณเนี่ยมันจะต้องยิ่งกว่าไฟกันแน่ๆเลยนะอีฟ
ปวดตับเยอะกว่านั้นเลยค่ะพี่นินเพราะว่าตอน 500 ปีก่อนคริสตกาลนะคะกองทัพเปอร์เซียเขาบุกมาตีอียิปต์นะคะตอนนั้นเนี่ยชาวอียิปต์เองเขาก็บูชาแมวกันอยู่เนาะตรงข้ามกับชาวเปอร์เซียที่ไม่ได้รักแมวขนาดนั้นพระเจ้าแคมเบซัสที่2ซึ่งเป็นกษัตริย์เปอร์เซียนะคะเขาเลยคิดแผนการขึ้นมาเพื่อนๆพี่ภพพี่นินพอจะเดาออกไหมคะว่าแผนการอะไร
นี่เราเดานะเขาคงเอาแมวอะไปเป็นตัวช่วยให้อียิปต์ไม่กล้าโจมตีป่ะ
แบบรักมากห่วงมากก็เลยเอาเป็นตัวประกันแบบนั้นเลยไหม
ใช่แล้วค่ะพวกเขานะคะวาดรูปแมวลงบนโล่แล้วก็ผูกแมวไว้กับโล่ของทหารไปเลยนอกจากนั้นนะคะก็ยังนำสัตว์ที่ชาวอียิปต์บูชานะคะพวกแกะสุนัขก็เอาไปออกรบด้วยผลที่ได้ก็คือชาวอียิปต์นะคะไม่กล้าโจมตีกองทัพเปอร์เซียเลยเพราะว่ากลัวจะเกิดเรื่องแย่ๆก็เลยต้องยอมให้ถูกชาวเปอร์เซียนะคะยึดครองประเทศไปเลย
แพ้เพราะรักนี่เองอะอีฟ
น่าเห็นใจชาวอียิปต์นะคะพี่นินพี่ภพแต่ก็สงสารพวกสัตว์ด้วยเหมือนกันค่ะที่ต้องเอาไปรบกับเขาด้วยส่วนนอกจากชาวอียิปต์แล้วนะคะชาวนอร์ทที่อยู่แถวสแกนดิเนเวียเขาก็บูชาแมวเหมือนกันค่ะโดยเขานะคะให้มาเป็นพาหนะของเฟรย่าเทพีแห่งความรักความงามและความอุดมสมบูรณ์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเทพซะเองแต่ตำแหน่งก็ไม่เลวเลยนะ
แล้วรู้หรือเปล่าครับว่าแมวอะเข้าไปเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของโลกมานานเรื่อยๆเลยนะครับผมอย่างที่ประเทศจีนนะครับช่วงปีคศ1100นะครับผมมีตำนานเรื่องเล่าหนึ่งนะครับบอกว่าฮ่องเต้ซ่งเกาจงนะครับไม่มีทายาทโดยตรงมาสืบทอดอำนาจเนาะก็เลยไปหาเด็ก2คนนะครับที่อยู่ในเครือญาติมาเป็นตัวเลือกเพื่อให้มาเป็นว่าที่ฮ่องเต้คนต่อไปนะครับและหนึ่งในวิธีทดสอบของฮ่องเต้เขานะครับก็คือลองปล่อยแมวตัวหนึ่งนะครับเข้าไปนะครับให้อยู่กับเด็กทั้งสองคนเพื่อดูว่าเฮ้ยเด็กทั้งสองคนนี้จะทำยังไงก็ปรากฏว่ามีเด็กคนนึงนะครับดันไปเตะแมวจนร้องเมียวนะครับผมส่วนอีกคนนึงเนี่ยนิ่งๆไปไม่วุ่นวายกับแมวครับ
แล้วก็มีการหักมุมคือคนที่เตะแมวได้เป็นฮ่องเต้คนต่อไปหรือเปล่าคะ
อันนั้นน่าจะหักมุมเกินไปนะครับผมปรากฏว่าคนที่นิ่งๆเนี่ยแหละได้เป็นว่าที่ฮ่องเต้ครับเพราะว่าฮ่องเต้ซ่งเกาจงนะครับเขามองว่าคนที่ไปเตะแมวเนี่ยดูจะแบบว่าจิตใจไม่ดีไม่อบอ้อมอารีแล้วก็ไม่น่าจะเป็นผู้นำที่ดีได้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยก็มีเรื่องแย่ๆในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นกับแมวด้วยใช่ไหมอีฟ
ใช่ค่ะพี่นินอีฟนะคะเคยอ่านเจอเรื่องนี้เลยคือในยุโรปยุคกลางนะคะช่วงคศ 1200 เกิดเรื่องเศร้ากับเหล่าแมวจำนวนมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกเนี่ยเขาหวาดกลัวพวกแม่มดหรือพวกที่บูชาพวกซาตานมากๆนะคะ โดยเฉพาะแมวดำเนาะสีขนของเขาอะค่ะรวมถึงตาที่มันสะท้อนแสงในกลางคืนเนี่ยทำให้ถูกโยงว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของปีศาจอะไรไปโน่นเลย สุดท้ายนะคะน้องแมวที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ต้องถูกฆ่าไปจำนวนมาก เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่น่าเศร้าของคนรักแมวเลยทีเดียวค่ะ
โหดร้ายมากๆเลยนะครับไม่คิดว่าคนเราอะจะทำกับน้องแมวผู้น่ารักได้ขนาดนี้เนาะ
จริงพี่ภพแต่พอมนุษย์เรานะคะเริ่มมีความรู้มากขึ้นก็เห็นได้ว่าน้องแมวเนี่ยโดยเฉพาะแมวดำไม่ได้เป็นสัตว์อะไรที่น่ากลัวเลยเรื่องงมงายก็ค่อยๆหายไปในที่สุดค่ะ
อืม เคยได้ยินมาด้วยนะว่าในสมัยสงครามโลกเนี่ยแมวก็ถูกเอามาเลี้ยงไว้ในสนามรบด้วยนะ
คือเขาอะก็ถูกใช้ทำงานเดิมๆนั่นแหละก็คือความสามารถพิเศษของเขาก็คือการจับหนูนั่นแหละครับผมเพราะในสงครามเนี่ยโรคระบาดนะครับถือเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆทำให้คนเสียชีวิตได้มากพอๆกับการสู้รบเลยทีเดียวนะครับแล้วพอหนูเนี่ยเป็นต้นเหตุของโรคระบาดนะครับการเลี้ยงแมวเพื่อมาจัดการกับหนูเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้นะครับส่วนเหตุผลอื่นๆเนี่ยก็คือด้วยความน่ารักขี้เล่นของแมวนะครับแมวก็เลยเข้าไปช่วยปลอบประโลมทหารที่บาดเจ็บทั้งทางกายและทางใจนะครับผมกลายมาเป็นเพื่อนคลายเหงาท่ามกลางช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ด้วยครับ
มนุษย์ไม่น่ารบกันเลยนะคะพี่ภพพี่นินแมวแล้วก็สัตว์อื่นๆเนี่ยพลอยเดือดร้อนไปด้วยเลย
จริงค่ะว่าแต่พอเห็นแมวไปอยู่ในสนามรบเนี่ยก็แอบสงสัยเหมือนกันนะอีภพว่าแล้วมันจะมีแมวตัวไหนบ้างไหมนะที่ได้อยู่ในที่สบายๆหน่อย
นี่เลยต้องมีเป็นตัวนี้ครับผมชื่อน้องแรรี่นะครับผมคือแรรี่เนี่ยเขาอ่ะเป็นแมวประจำบ้านนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่แมวตัวอื่นๆเนี่ยสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2เลยแหละทางรัฐบาลนะเขามีเงินเดือนให้ด้วยนะครับเดือนละ100ปอนด์คือจ่ายให้กับคนเลี้ยงนะครับไม่ได้จ่ายให้กับแมวแต่น้องแมวเนี่ยอยู่ดีกินดีอยู่ฟรีนะครับผมแลกกับการจับหนูนะครับไม่ให้บ้านนายกต้องวุ่นวายหรือว่าขายขี้หน้าแขกนะครับแต่ที่แรรี่ดังกว่าแมวตัวอื่นๆนะครับเพราะว่าน้องเขาอ่ะนอกจากจะน่ารักแล้วเนาะยังทำงานมานานนะครับอยู่กับนายกรัฐมนตรีมาถึง3คนเลยทีเดียวต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับอย่างประธานาธิบดีสหรัฐหรือว่าผู้นำโลกหลายคนแล้วนะแถมยังมีคนออกหนังสืออัลบั้มภาพให้น้องเขาด้วยเป็นที่สุดแห่งเซเลบริตี้จริงๆครับ
เมื่อกี้พี่นินเกริ่นว่ามีน้องแมวได้เป็นนายกเทศมนตรีด้วยอยากรู้ว่าอันนี้คือเรื่องขำๆหรือเรื่องจริงคะ
เป็นเรื่องแปลกแต่จริงที่เกิดจากเรื่องขำๆค่ะอีฟคือในปีคศ 1997 เนี่ย เมืองทาวคีตานา รัฐ阿拉สกา สหรัฐอเมริกา เขามีการเลือกนายกเทศมนตรีคนใหม่กัน แต่ชาวบ้านเนี่ยเห็นว่าไม่มีมนุษย์คนไหนที่มาสมัครชิงตำแหน่งเนี่ยเหมาะที่จะเป็นนายกเทศมนตรีกับเขาเลย ชาวบ้านคนหนึ่งก็เลยเสนอชื่อเจ้าสตรัปเป็นแมวประจำร้านขายของชำของหมู่บ้านมาเป็นผู้ท้าชิง แล้วคนเนี่ยก็ช่วยโหวตให้เจ้าสตรัปชนะ
โหยสบายเลยสิคะทีนี้กลายเป็นทาสแมวกันทั้งหมู่บ้านเลย
ก็ไม่ถึงกับเป็นนายกเทศมนตรีจริงๆหรอกนะอีฟ วันๆน้องสตรัปเนี่ยก็เดินไปเดินมาแล้วก็นอนกลางวันทำโน่นทำนี่ตามประสาแมวถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวบ้างแต่ชีวิตเขาเนี่ยก็ไม่ได้ชิวๆไปวันๆนะมีเรื่องโดนสุนัขทำร้ายหรือว่าเจออุบัติเหตุอยู่บ้างถึงอย่างนั้นเจ้าสตรัปเนี่ยก็อยู่เป็นนายกเทศมนตรีที่เมืองทาวกิตาน่าเนี่ยยาวนานถึง20ปีเลยนะอีฟ
สตาฟเนี่ยอายุยืนมากๆเลยนะคะแล้วอย่างประเทศที่มีความคาวาอี้มากๆอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีแมว cool ๆเหมือนน้องสตาฟหรือน้องเรลลี่บ้างไหมคะ
ญี่ปุ่นเขาก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นเหมือนแบบเป็นนายกเทศมนตรีอะไรอย่างนั้นนะครับลองเดากันไหมว่าเขาเป็นอะไร
นินขอเดา
อ่า
ถ้าให้เดาเนี่ยก็เหมือนจะเคยได้ยินว่ามีแมวตัวหนึ่งเป็นนายสถานีรถไฟใช่ที่พบหมายถึงหรือเปล่า
ใช่แล้วครับผมคือแมวตัวนี้นะครับชื่อว่าน้องทามะนะครับเขาได้ถูกแต่งตัวให้เป็นนายสถานีรถไฟคิชิของเมืองคิโนกาวะจังหวัดวากายามะครับผมโดยตอนแรกนะครับสถานีรถไฟแห่งเนี้ยเป็นสถานีเล็กๆเนาะที่ไม่ต้องใช้คนคุมการเดินรถอีกแล้วนะครับเขาอ่ะก็เลยให้เจ้าของร้านชำที่สถานีมาเป็นนายสถานีพ่วงไปด้วยครับผมจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไงเนาะแล้วนายสถานีคนนี้ครับเขาดันเลี้ยงแมวไว้นะครับชื่อเจ้าเหมียวทามะนะครับผมด้วยความน่ารักแล้วก็เป็นที่ถูกใจของคนตรงแถวนั้นนะครับบริษัทเดินรถไฟอ่ะก็เลยได้แต่งตัวให้ทามะมาเป็นนายสถานีรถไฟแทนในปีคศ2007นะครับผมโดยได้เงินเดือนเป็นอาหารแมวคล้ายๆกับคุณแลลลี่เลยล่ะครับ
แบบนี้น้องทามาเขาเป็นนายสถานีแบบสวยๆแบบไม่ต้องทำงานอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผมเขาอะเป็นเหมือนมาสคอตของสถานีมากกว่านะครับแล้วก็ได้ผลมากๆเลยนะครับเพราะว่าทำให้คนน่ะเดินทางมาลงที่สถานีรถไฟคิชิกันเยอะขึ้นครับผมส่วนใหญ่อะก็เพื่อมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาเล่นกับน้องทามะกันอะเนาะแล้วน้องเขาอะก็น่ารักมากๆเข้ากับทุกคนได้ดี friendly มากๆนะครับเลยทำให้เป็นที่รักของทุกคนนะครับถึงขนาดว่ามีการผลิตสินค้าต่างๆออกมาด้วยนะออกมาเป็นเหมือนแบบเป็นคอลเลกชันของน้องทามะอย่างจริงจังเลยนะครับผมรถไฟบางขบวนเนี่ยก็ถูก wrap เป็นลวดลายแมวด้วยเนาะ และหลายๆจุดในเมืองก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วนะครับผมจนรายได้แล้วก็เศรษฐกิจของเมืองคิโนกาวะเติบโตขึ้นมากเลยทีเดียวครับ
ได้ยินอย่างเงี้ยก็อยากจะไปเที่ยวบ้างเลยนะพบอีฟแต่ถ้าอยากจะไปเที่ยวแล้วพุ่งตรงไปเจอแมวเยอะๆเนี่ยมันมีเกาะแมวใช่ไหมพบ
อุ๊ยมีทั้งหมู่เกาะมีทั้งหมู่บ้านเลยครับผมอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะเขามีเกาะนะครับที่แมวอาศัยอยู่กันเป็นพลเมืองเยอะมากๆเลยครับผมอย่างเช่นเกาะทาชิโรจิมะนะครับจังหวัดมิยากิที่มีแมวอาศัยอยู่ถึง130ตัวนะครับตอนแรกอะก็มีไม่เยอะหรอกนะครับแต่อยู่ไปอยู่มาก็ออกลูกออกหลานกันเนาะและที่เขาเลี้ยงแมวเนี่ยครับเพราะว่าสมัยก่อนน่ะเกาะแห่งนี้นะครับเป็นศูนย์การผลิตรังไหมนะครับผมเขาเลยเลี้ยงแมวไว้เพื่อปกป้องรังไหมจากพวกหนูเนี่ยแหละครับแต่พอเขาเลิกผลิตนะเขาก็ไม่ได้เอาแมวกลับไปด้วยเนาะแมวบนเกาะก็เลยอยู่กันมาจนถึงปัจจุบันครับ
แล้วถ้าเป็นหมู่บ้านแมวพี่นินเคยไปใช่ไหมคะ
ใช่เลยนินเคยไปที่หมู่บ้านแมวที่โหต่งประเทศไต้หวันแต่ก่อนเนี้ยเมืองเนี้ยเป็นเหมืองผลิตถ่านหินเป็นหลักแล้วพอกิจการเหมืองสิ้นสุดลงคนก็ออกไปจากเมืองก็มีอาม่าอยู่คนนึงเขาเหงาเขาก็เลยเอาน้องแมว5ตัวเนี่ยมาเลี้ยงไปไปมามาก็ออกลูกออกหลานจนกลายเป็นหมู่บ้านที่มีแมวเยอะกว่าคนจนถึงทุกวันนี้เลย
ต้องขอบคุณอาม่าคนนี้มากๆเลยนะคะที่ทำให้พวกเขาเนี่ยมีหมู่บ้านเป็นของตัวเอง
นี่เรารู้ไหมครับผมว่าแมวอ่ะมีบทบาทในชั้นศาลด้วยนะแต่ไม่ใช่ศาลพระภูมิแบบที่แมวชอบไปสวบกันนะครับ แต่เป็นศาลที่ตัดสินคดีความครับผมคือผู้พิพากษาที่เมืองไซบีเรียนะครับประเทศรัสเซียตัดสินให้ผู้กระทำผิดคนหนึ่งนะครับรอลงอาญาแทนที่จะติดคุกนะครับเพราะว่าเขาอะเลี้ยงแมวอยู่อะขยายความงี้แล้วกันครับผมคือศาลกลัวว่าถ้าเขาติดคุกไปอะจะไม่มีใครมาเลี้ยงดูแมวนะครับไม่มีใครมาเล่นกับแมวศาลท่านก็เลยใจดีไงล่ะครับผมยอมลดโทษให้นี่แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าแมวอะจะเข้าไปมีบทบาทขนาดนี้เลย
แล้วน้องแมวเหมียวเนี่ยเขาเข้ามาในประเทศไทยแล้วเข้ามาได้ยังไงตอนไหนคะอีฟ
เขามีความเชื่อเรื่องนี้2แบบค่ะพี่นินแบบแรกนะคะเขาคิดว่าเข้ามาตั้งแต่สมัยอยุธยาคือติดมากับเรือสำเภาของชาวต่างชาติค่ะพี่นินซึ่งบนเรือนะคะเขาก็เลี้ยงแมวเหตุผลคลาสสิกค่ะเอาไว้จับหนูนะคะพอแมวมาถึงอยุธยาก็เริ่มแพร่พันธุ์ออกลูกออกหลานมาจนถึงปัจจุบันค่ะแต่อีกความเชื่อหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าแมวในบ้านเราเนี่ยอยู่มาตั้งนานแล้วโดยเฉพาะแมวพวกวิเชียรมาศแล้วก็มาเจอกับแมวจากทางตะวันตกก็เริ่มผสมพันธุ์กันมาจนเกิดเป็นแมวพันธุ์อื่นๆนั่นเองค่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้เหรอครับผมแล้วคนไทยอะครับเป็นทาสแมวไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยใช่ไหม
อีฟเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยคนไทยนะคะเขาเลี้ยงแมวกันเป็นปกติเพราะว่าส่วนใหญ่หลายบ้านเนาะเขาก็เลี้ยงไก่กับแมวเป็นสัตว์หลักๆอยู่แล้วนอกจากนี้นะคะก็มีการเขียนตำราวิลานด้วยที่พูดถึงลักษณะแมวที่มีความสวยงามเลอค่าทำให้หลายๆคนนะคะอยากที่จะเลี้ยงแล้วก็เก็บรักษาดูแลให้ดีเพื่อเป็นความสิริมงคลนะคะคือเรียกได้ว่าคนอยุธยาเนี่ยให้ความสนใจแก่แมวมากๆเลย
ที่เขาว่าแมวลักษณะดีเป็นแมวมงคลเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงเป็นน้องแมวพันธุ์อะไร
ถ้าเอาตามตำราเลยนะคะพี่นินพี่ภพแมวที่ลักษณะมงคลเนี่ยมีถึง17สายพันธุ์เลยค่ะแต่หลังๆเนี่ยก็เริ่มสูญพันธุ์กันไปนะคะปัจจุบันเหลือแค่5สายพันธุ์เอง
อืม
ซึ่งพันธุ์แรกนะคะก็วิเชียรมาศเนาะน้องที่ออกแนวหน้าดำๆแต่ตัวสีน้ำตาลอ่อนหลายๆคนอาจจะคุ้นอยู่แล้วนะคะตำราเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงน้องวิเชียรมาศเนี่ยจะร่ำรวยเงินทองเงินเยอะนะคะพันธุ์ต่อไปพันธุ์ศุภลักษณ์แมวที่ตัวสีน้ำตาลเข้มล้วนนะคะเขาว่ากันว่าถ้าเลี้ยงแล้วเนี่ยมีโอกาสได้เลื่อนขั้นได้งานที่ดีสนใจไหมคนละตัว
อื ม
สนใจครับ
ต้องหนึ่งตัวแล้วแหละ
หนึ่งตัวนะคะ
<laughs>
แล้วก็ขาวมณีค่ะ เป็นน้องแมวตัวสีขาวนะคะ ยิ่งถ้ามีตาสองสีจะถือว่าเป็นแมวนำโชคเลยค่ะ ต่อมานะคะคือพันธุ์โกนจาหรือน้องดำ จะดำล้วนหรือว่าดำแบบมีขาวแซมก็ได้นะคะ พันธุ์นี้นะคะโบราณเขาบอกไว้ว่าเลี้ยงแล้วจะเป็นสิริมงคลนะคะ ส่วนพันธุ์สุดท้ายเลยนะคะคือพันธุ์มาเลศหรือเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเรียกกันว่าแมวสีสวาด
อ
อา
นั่นเองนะคะตำราบอกว่าเลี้ยงแล้วคนเลี้ยงจะเป็นที่รักใคร่ของผู้ใหญ่ได้รับการเอ็นดูเป็นพิเศษ
ืม
แล้วแมวไทยของเราเนี่ยได้ Go Inter ไปสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศบ้างไหมครับ
มีบ้างด้วยนะคะ เพราะว่าสมัยรัชกาลที่5นะคะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านนะคะทรงพระราชทานแมววิเชียรมาศคู่หนึ่งให้กับกงสุลอังกฤษประจำประเทศไทยค่ะเมื่อปีคศ 1884 เลยนะคะ คือเหมือนเอาน้องแมวเนี่ยเป็นทูตสันถวไมตรีไกลๆเลยนะคะ กลายเป็นว่าแมว2ตัวนี้เนี่ยได้ไปประเทศอังกฤษ เพราะว่าท่านทูตเนี่ยเอาไปฝากให้น้องสาวของท่านเนี่ยช่วยเลี้ยงเนาะ ทีนี้น้องสาวของท่านเขาก็นำแมวคู่นี้ไปแข่งที่งานประกวดแมวที่จัดขึ้นที่ The Crystal Palace ในกรุงลอนดอนด้วย ที่สำคัญนะคะ เขาได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยค่ะพี่นินพี่ภพ
โอ้
ทำให้แมวไทยนะคะ เริ่มมีการรู้จักแล้วก็มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ คือเรียกได้ว่าน้องแมวไทยเองเนี่ยถึงขั้นนะคะเป็นสมาคมน้องแมวไทยในประเทศอังกฤษเลยค่ะ
ส่วนแมวไทยนะครับก็คงมาจากการผสมของหลายสายพันธุ์เนาะ
ตอนนี้เนี่ยบ้านเราและต่างประเทศก็ถือว่าใจดีน่ารักกับเหล่าแมวๆกันมากเลยนะคะ อย่างบ้านเราเนี่ยก็มีออกกฎหมายที่คุ้มครองสัตว์ นอกจากแมวแล้วก็ยังมีสัตว์ตัวอื่นๆก็ถูกทำร้ายน้อยลงไปด้วยนะพบอีฟ
นอกจากกฎหมายแล้วนะครับผมตอนนี้ดีมากๆเลยนะครับที่คนเราอ่ะรักแมวหรือว่ารักสัตว์กันมากขึ้นนะครับผมอย่างตอนนี้เรามีเพจหนึ่งนะครับเป็นเพจ Facebook เนาะชื่อว่ากลุ่มแมวสวนลุมครับผมที่คอยจับตามองดูนะครับช่วยเหลือแมวในเขตตรงนั้นครับผม
พี่โพบอีฟติดตามอยู่ค่ะ กลุ่มนี้เขา active มากๆเลยนะ
แต่นี่มีอีกอย่างที่น่าเป็นห่วงค่ะ ก็คือเรื่องของอาหารแมวหรือว่าอาหารสัตว์
มันน่าห่วงยังไงอะฮะ
ก็นินได้ยินมานะคะว่าอุตสาหกรรมการผลิตอาหารสัตว์เนี่ยส่งผลกระทบต่อภาวะโลกร้อนด้วย ยิ่งเราเลี้ยงแมวป้อนอาหารน้องแมวมากๆเนี่ยก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเป็นการทำให้โลกร้อนทางอ้อมหรือเปล่า
โอ้ยพี่นินพูดแบบนี้เนี่ยดีเลยค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะหลายๆองค์กรเนี่ยเขาให้ความสนใจกับเรื่องโลกร้อนมากๆเลยนะคะ อย่างที่น่าสนใจตอนนี้เลยนะคะ คืออาหารสัตว์จากทีมงาน เอสเปรสโซ่ค่ะ เขาได้รับการสนับสนุนและดูแลจากปตท.เพราะเขามาในแบบที่แตกต่างจากอาหารสัตว์ทั่วๆไปเลยนะคะ อีมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าการผลิตอาหารสัตว์เนี่ยส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มีผลต่อระบบนิเวศโดยตรงนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ทีมงาน เอสเปรสโซ่อยากจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ค่ะ
แล้วโครงการนี้เขาไปแก้ปัญหายังไงอะครับ
เขานะคะได้เข้าไปลงทุนในบริษัท Nutrition Technology โดยการเพาะพันธุ์และพัฒนาโปรตีนจาก BSF หรือ Black Soldier Fly หรือในไทยนะคะก็เป็นที่รู้จักกันนะคะว่าแมลงทหารเสือ ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสูง และยังได้มาตรฐานระดับสากลอีกด้วยค่ะ โดยอาหารสัตว์จากแมลงนะคะทำได้โดยไม่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะ เป็นมิตรกับโลก ลดการปล่อยก๊าซ CO2 และยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเหล่าคนรักสัตว์เหมือนเราๆที่ไม่อยากจะเบียดเบียนสัตว์ร่วมโลกอื่นๆ ตามเทรนด์การเลี้ยงสัตว์เหมือนลูก หรือว่า pet parent ของพวกเรานะคะ นอกจากอาหารสัตว์เหล่านี้นะคะ จะเหมาะกับคนที่อยากให้น้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยสุขภาพดี เขายังเป็นอาหารสัตว์ที่มีคุณภาพสุดๆไปเลยค่ะ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีเรื่องอะไรที่อยากจะมาแชร์ให้พวกเราฟังกันบ้าง จะเป็นเรื่องสนุก เรื่องเพี้ยนๆ หรือว่าเรื่องเหลือเชื่อเนี่ย ก็อย่าลืมมาแชร์ให้พวกเราได้อ่านกันบ้างนะคะ
และในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของวันแมวโลกเนาะผมก็ขอให้ทั้งเจ้าของแล้วก็เจ้าแมวเหมียวสุดน่ารักนะครับผมมีความสุขมากๆพนมมือกันอีกแล้ว <laughs> มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้ทานอาหารที่อยากทานแล้วก็ให้ทางเจ้าแมวนะครับแล้วก็เจ้าของเนี่ยได้อยู่กับกันไปนานๆครับ
ส่วนเพื่อนๆนะคะทุกคนที่ติดตามรายการกันมาตลอดเรายังมีสาระความรู้ดีๆที่สนุกสนานพร้อมกับความบันเทิงอีกมากมายให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับวันนี้ขาดไม่ได้ขอบคุณพี่นีนินสุดน่ารักของ
อา
เย
เรานะคะที่มาร่วมแช้ร์ วันนี้เป็นไงบ้างคะพี่นินสนุกไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยรู้สึกดีใจตื่นเต้นที่ได้มาร่วมรายการนี้แต่ว่ารายการนี้ดีมากเลยให้ความรู้เยอะมาก
อา เออ
เลยแบบดีใจค่ะหวังว่าคราวหน้าจะได้เจออีฟพบแล้วก็คุณผู้ชมอีกนะคะ
แน่ๆเลยเพราะว่าเติมเต็มเรามากๆอะสนุกมากๆเลยเนาะมันกลมกล่อมอะ
ใช่พี่ภพเหมือนเราคุยกันเองเลยนะคะกับ
อา
อืม
เพื่อนๆด้วยแชร์กันคนละแบบมุมมอง่เลยค่ะ
ใช แฮปปีมากๆครับ
เรียกได้ว่าครั้งหน้าหรือมีโอกาสนะคะไม่พลาดที่จะชวนพี่นินมาแชร์ให้เพื่อนๆรู้อย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆที่สนใจนะคะก็อย่าพลาดตอนต่อไปของ Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้สามารถติดตามได้ทั้ง YouTubePTTPLC และ Podcast อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ